ความจริงเดี๋ยว กูยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยไปกดขายอ่ะเดี๋ยว หอเคฟก็ไม่ได้หอเลย ปิดไลน์กูยังไม่ได้ปิดชิบหายละ คำพีส โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่เกม สตาร์ วอร์ส: ฟอร์ซ อารีน่า ผม จะมาตอนนี้ผมจะเล่นเป็นคุณดาร์คครับผมนะก็คือคุณนี้ นะฮะ ซึ่งผมจะเอาอันนี้เว้ย เอาอันนี้เว้ย อะไรวะ แป๊บนึงนะฮะ ผมไม่ได้เอายางไปใช้อ่ะ อยากไปใช้บ้างคิดถึงยาง เย่ ไปกันเลยเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ระเบิด ความจริงอันเนี้ยมันเดี๋ยว อันนี้มันได้เปรียบกว่านะเว้ย นี่มาใส่นี่ นะฮะ แล้วก็ ความจริง rocket launcher ผมไม่ใช้อ่ะมันไร้ประโยชน์มัน อภิมหา double โคตรกากาก เดี๋ยวนี่300เหรอ มันหายากเลยเนี่ย นี่คุ้มกว่าเว้ย นี่แม่งไร้สาระไอ้พวกนี้ บ้าบอคอแดก โอเคนะ ภารกิจของเราก็คือให้เร่งเป็นฝั่งจักรวรรดิกาแล็กติกอีก10 ครั้งนะครับผมก็คือเอาง่ายเหลืออีก4 ครั้ง4 ครั้งเว้ย โอเคบอ จะไปคุณดาร์ก เตรียมหลอดไฟไว้เลยคุณดาร์กจะได้สตาร์ทติดเลย เตรียมหลอดไฟไว้โอ้โห เอ้าแล้วคู่ต่อสู้ไม่ออกเกมเพื่ออะไร โอเคไม่เป็นไรผมแป๊บเดียวเองคุณดาร์กเตรียมหลอดไฟไว้ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น อ่าฮะ เยี่ยมไปเลยฮันโซโล CPBO เฮ้ย กูอยากจะกิ้วมัน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอฮันโซโลแล้วผมใจอ่อนมากเลยฮะ กวนตีนกู <laughs> ขอให้ไม่ใช่ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดินมาแล้วเว้ย ไหน เฮ้ยมันส่งอะไรมา โอ้โหแป๊บนึง เดี๋ยวขอฟังแป๊บนึงนะ เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย มาเว้ย เรื่องอะไรเรื่องอะไร กูจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยว แล้วมึงวางระเบิดคำว่าแสงรังสีกันเลย แป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตาย โอ้โหโดนระเบิดไงกูก็ตายไปเลย ไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยว จากไประเบิดเครื่องบิน มึงมางี้มางี้มาใกล้ๆกูนี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโดน sniper แทงที่ผมจะเอาไว้ข้างหลังนู่น ขออภัยขออภัย มึงอยามึงอยามึงอยา อะไรเอง ไอ้ซ่าผมอะ ฝ่ายจักรวรรดิมันเหมาะสำหรับการอยู่ดูแลพื้นที่ครับผมถ้าเกิดผมบุกไปมีโอกาสแพ้มากเลยอะ เอาจริงๆเว้ยอย่างนี้พูดจริง อย่างนี้พูดจริง แล้วกูจะดึงใครวะน่ะ ไฮเฟเกอร์จัดไป ยิงแม่งให้หมดยังอันนี้เหรออันนี้มันจะสู้กูใช่ไหมเดี๋ยวไปแล้วนะวิ่งก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเราตายพอดี เนี่ยเห็นไหมผมต้องคอยอยู่เฝ้าดูแล ฐานทัพบ้านเกิดผมนะฮะ แล้วผมก็จะปล่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมานี่เลย แป๊บนึงชิบหายแล้วมันบุกเว้ยมันบุกเว้ย มึงเอาเว้ยมึงเอาเว้ย กูตายหายแล้วเว้ย ชิบหายนะครับผม ขอปืนกลด่วนเลยบัดนี้บัดนาวเลย มึงอย่ามึงอย่าโอ้โหโดนจนได้ กูแพ้แล้วใช่ไหม กูเล่นเป็นฝ่ายกบฏเอ้ยฝ่ายจักรวรรดิเนี่ยมันทรมานชิบหาย โคตรทรมานเลยครับผม เฮ้ยพลังงานไม่พอเดี๋ยว แป๊บนึง กูจะตายละเดี๋ยว ยิงแม่งเลย อะไรเองอะไรเอง โอ้โห โอ้โหตายแล้วผม นี่อะไรวะ มึงส่งไอ้ลิงนี่มา กูขึ้นเลย ที่ขาคุณดาร์กมาเนี่ยผมอย่างที่ว่าไปผมฝ่าย สำหรับฝ่ายไอ้ง่าจักรวรรดิกาแล็กติกเว้ยสำหรับผมแล้วอ่ะ ถ้าผมบุกไปอ่ะมันนี่เว้ย <coughs> มันยากครับผมสำหรับผมนะ แต่ก็คือผมป้องกันเนี่ยมันก็เหมาะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองโจมตีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะลองแบบบุกบ้านเขาบุกตี จริงวาเลนไทน์ โอ้ใครวะกูไม่รู้จัก <laughs> จริงวาเลนไทน์เฮ้ยมีจริงหรือเปล่า ไม่มีมั้งจริงวาเลนไทน์อ่ะไม่กูตั้งชื่อมั่วเองอะ เอ้ยแต่มีไม่ใช่เหรอวะ เคยเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ ค่อยมาหู้จัก เด้หวัดดีจริง เซฮายจ้าแล้วพี่แกโอ้โหเดี๋ยว ไปมึงนะ ตรงนี้อภิมหาดับเบิลดาร์กกำลังปล่อยจรวดไป มึงจะหนีกูใช่ไหมเนี่ยมานี่ดึงมาได้ เอาง่ายเลยกูวิ่งหนีกันไปละ ขอ sniper มาก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยมันยิง มันยิงกู เฮ้ยมันส่ง ออกมาว่ะเฮ้ย ออก อันนี้ผมเป็นสายดึงนะครับผม <coughs> ก็อย่างที่ว่าไปครับผมไม่สบาย ตอนนี้ผมส่งออกไปแล้วแล้วก็ผมกำลังจะโจมตีฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ากูไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่ทันตายห่า แล้วจริงวาเลนไทน์มึงทำไมไม่ยิง sniper มายิงโอ้โหระเบิดสิง่ะ โอเคไม่ได้ตั้งใจขอปล่อยจรวดไงจ๊ะ เยี่ยมไปเลยจ้ะมาทางนี้จ้าเอาตายห่าไปแล้ว ตรงนี้ไปครับผมไปมึง sniper มา โอเคยิงเนี่ยปิ้วหนึ่ง นัดที่สองปิ้วนัดที่สามจ้าปิ้วเอ้ยแหละ อย่างนี้ก็ได้เหรอตื้อมึงมางี้เลยมึงมาดึงคอแม่ง มางี้มึงไม่ต้องอะไรของเอง ฮะ เฮ้ยมึงปล่อยอะไรมันโอ้โหเดี๋ยว แม่งไอ้สัตว์กูก็ไปฟัน คือผมก็ไปฟัน กูยอมตายได้นะ โอ้โหตายแล้วครับผม เฮ้ยมันปล่อยอย่างงี้มาเว้ย ปล่อยการ์ดพิเศษมาว่ะแต่ช่างเถอะ ผมว่ารถอ่ะมันถึกอยู่ ตอนนี้รถมันแพ้ปืนกล จะปล่อยปืนกลไปก่อนนะฮะ เยี่ยมไปเลย ใช้ fighter มาแล้วก็ดึงมึงมาแล้วก็ฟันมึงตายเยี่ย ใช่ไหมล่ะ ตายแล้วเห็นไหม โอเคนี่ผมบุกตีบ้างขางมันได้แล้ว ฟัน แล้วจริงอยู่ไหนวะจริงออกตัวมันไงจริง เฮ้ยมันปล่อยอ้อทำไมตรงนี้วะมึงลากไม่เปลี่ยนกับมันน่ะ นี่เอาจริงๆเหรอกูตายห่า ตายพอดีเลยจ้ะ ตอนนี้จิงกำลังโดนลุมยิงนะครับผม มันกำลังวิ่งไปเก็บยา โอ้โห ปล่อย นี่ปล่อยหุ่นเอทีนี่ไปก็ได้อะ นี่ โอ้โหนั่นคือเฮ้ยอ๋อนี่หว่าแม่ง ใครไปรู้วะน่ะ ไม่ทันครับผมอ๋อ โอ้ผ่านอยู่เว้ย เฮ้ยกูผ่านเดี๋ยว จริงจริง จริงโอ้ดึงจริงมาโดนฟันอ่ะ อย่า กูดีใจแป๊บนึง ไม่คิดเลยว่าจะชนะ ไม่คิดเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมบุกแบบนี้ผมบุกยังมีหลักการเว้ย คือมันมีช้อยมันมีอันเนี้ย ข้อแนะนำบอกว่าถ้าเกิดลูกน้องอ่ะไปก่อนมันจะยิงลูกน้องให้หมดก่อนหมดก่อนเว้ยแล้วค่อยมายิงหัวหน้าทีหลัง แบบเนี้ยของจริงแล้วเนี่ยอะไรยากูอะไรวะ อีกสองรอบเว้ยเมื่อยาย่ามาเกมแบบเอาย่างสบายใจ เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเคยอ่านอยู่ไม่ทันเว้ย โอ้โหคุณเลอาตอนนั้นกูจับมึงได้อยู่จำได้บนยางอ่ะจำได้บอ ตอนนี้คุณดาร์กเตรียมหลอดไฟไว้เรียบร้อยฮะเตรียมหลอดไฟสีแดงไว้ละ กำลังประกอบต่อกันเพื่อโจมตี นะคุณดาร์กนะ ไปคุณดาร์ก บุกไปอย่าให้เสียจากไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยจ้ะ คุณดาร์กเฮ้ยเดี๋ยว มึงทำอะไร VR ทำอะไรฮะ VR เฮ้ยมึงทำอะไรครับนะ นี่มันไม่ถูกต้องเดี๋ยวกูไปละ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวไปมึงเลอามาว่ะเฮ้ยออก เดี๋ยวอ๋อกูไม่เห็น โอ้โหชิบหายละ แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ยไฮไฟเกอร์ เฮ้ยมันเรียกโอ้โหเดี๋ยว ฟังก่อนต่อยเหรอโอ้โหโดนกินทีมหน้า ช็อตเอา <laughs> แลกกระสุนกันเว้ย อย่างงี้ก็กระโหลกว่ะ ฮะ มันปล่อยอะไรมาปล่อยอะไรปล่อยรถมาเหรอ ใครสอน <coughs> ใครสอน ใครสอนฮะใครสอนใครสอน ใครสอนฮะมึงจะหนีไปไหนอีดอกเอ้ย ไม่เป็นไร โอ้มีการยิง ให้หลังเว้ย เดี๋ยวไปมึงตอนนี้ผมหนาว โอเคนิดเดียวนิดหน่อยแค่ยานิดหน่อย ไปละโอ้โหตายห่าเดี๋ยวอุ้ยจังหวะดีเดี๋ยว เดี๋ยวอ้องๆดีกว่านั่นไง ใครไปรู้ว่าน่าดูหางแม่มันเลเวล9แล้วอ้อก็ไปนู่นนะฮะเรียบร้อยฮะ นี่กูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห โอเคผมแพ้ฮะ สุดแม่คือผมแพ้เจ้าหญิงเลอา นะครับผม แล้วมันส่งอะไรวะน่ะ มึงแบ่งส่วนเหรอ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ไง <coughs> ไม่พอมึงส่งอ้อๆมาอีกแล้ว นี่ผมโคตรรำคาญอ้อๆเลยนะเว้ย ตายห่านั่นไง โดนระเบิดอีกแล้ว อยากจะปล่อยเอฮีจังเลย แล้วทำไมมันยิงค้างฮะ มันมาต่อยอะไรกูเนี่ยฮะ มาต่อยอะไรกูฮะ เฮ้ยให้มันดีเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันวิ่งเร็วขึ้นเดี๋ยว <coughs> ใครสอน โอ้ย ผมแพ้ผม โอ้โหเดี๋ยว แล้วเครื่องบินของเราก็ไม่บินหนีฮะ ยอมโดนยิงนะฮะ กู้เกมเหรอเดี๋ยวกูจะขี่มึง โชคดีพวก เลอา เฮ้ยคะแนนผมลดไปทุกทีเลย เฮ้ย ไม่ตกสักทีโอเคครั้งสุดท้ายผมของ Darth Vader ฮะ ดู quest ต่อไปมันอาจจะเป็นเร่งฝ่ายกบฏต่อต้าน10 ครั้งนี่ผมดีใจเลยเนี่ย โอ้โห lightsaber พระ lightsaber พ่อกับลูกลูกกับพ่อ โอ้พ่อลูก นะฮะ ไม่เป็นไร กูจะเจอลูกละ เจอลูกกูแล้ว ว่าไงลูก ว่าไงมึงอยู่ไหนฮะ ใครสอนใครสั่งสอนให้เองไปอยู่ฝ่ายนู่น ฮะ บอกพ่อมาดิมึงทำอะไรอยู่วะน่ะอ๋อเคลื่อนที่แล้วกูว่ามึงไม่เคลื่อนที่ เดี๋ยวมันทำอะไรมันทำอะไร เดี๋ยวมันปล่อย ชิบหายกูวิ่งหนีก่อน อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยดาบ เดี๋ยวกูดึงมาเออโดนดึง โอ้โห หาแม่มันเลเวล9ผมยอมแพ้ ไม่ใช่ยอมแพ้มีโอกาสแพ้มาก นี่มึงปล่อยอะไรมา sniper มาไว้เฮ้ย ที่จริงก็อยาก เขียยิงถล่มแม่งเลย เฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงเร่งอะไรของมึงฮะ เร่งอะไรของมึง ไปละไปละเดี๋ยว โอเคครับผม ทางลัดทางลัดเร็วโดดไปเร็วเร็วโดดไป ฟัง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 ให้มันระเบิดนิดนึงนิดเดียวเองนิดเดียว ตื้อมันตื้อมันครับผม โอ้โหเดี๋ยว มึงเร่งอะไรเอาปักกระสุนเร่งเฉยเลยเอ้ามันปล่อย sniper ใหม่แล้วอะ มันเร่งอะไรของมันวะเดี๋ยวมานี่ดิ อยากจะสั่งสอนหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึงปล่อยไฟมาเหรอ เร่งอะไรเร่งอะไรเร่งอะไรจ้าเร่งอะไรจ้าเอ้ยลูกลูกลูกสวัสดีลูกโอ้โหลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษลูก ไอ้ลูกเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิด <laughs> กระเด้งเลย เป็นไงครับผมตอนนี้ป้อมปืนมันทำลายไปแล้วหนึ่ง อัตราส่วนถือว่าใช้ได้มันปล่อยอะไรนะ sniper อีกแล้วว่ะ ใครสอนวะ ยังยังยังมานี่ มานี่เลย จืบมันยังยัง มึงหนีไปไงลูกเอ้ยอีสักเอ้ย เฮ้ยมันปล่อยมารถมาว่ะเฮ้ย ที่จริงก็เดี๋ยว พอดีเลยแกไม่ตายครับผม กูอยากจะดึงไอ้รถบ้านนี่มาเดี๋ยว ปล่อยอะไรมาวะ ตาย ระเบิดกระเด็น เฮ้ยขอ3-4 วิผมต้องปกป้องฐาน ไว้เดี๋ยว ป้อมปืนป้อมปืน อย่าให้มันเสมอโอ้โหเสมอแล้วครับผมณจุดๆนี้ครับผมตอนนี้ผมโอ้โหปล่อยมา2เครื่องเลยเดี๋ยว ใจเย็น <coughs> ใจเย็นก็ได้พี่ ใจเย็นก็ได้พี่ พี่น้อง พี่น้องจืบจืบจื้อมันจื้อมัน โดดก่อนโดดก่อนโดดก่อนลูก ไปมึงไปมึงขอนี่ให้พังดิ นิดเดียวเองนิดเดียวเองจะผ่านก็อีกนิดนึงนิดนึงกูชนะ โชคดีพวกค่ะลูกยังต้องฝึกฝนอีกนะ กูพูดอย่างงี้มัน โชคดีโชคดี โชคดีมีชัยเด้อบาย ไปละ ขอบคุณสำหรับคะแนน30กว่าโอเคผม mission complete มึงโอ้โหเดี๋ยว แค่เดียวเนี่ยนะอันนี้อัปเกรดการ์ด20ครั้งโอ้โห อะไรวะเนี่ยทำลายเครื่องเกาะ ฝั่งกบฏ <coughs> ทำลายเครื่องสร้างเกาะหรือป้อมศัตรูด้วย ฝั่งกบฏ10 ครั้งอีนี่แหละของจริง มาแล้วข่าวของกูมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนผมรู้สึกว่าผมใช้กองกำลังเยอะมันไม่สนุกอะ อยากผมคิดถึงอะคิดถึงอะ คิดถึงคิดถึงเดี๋ยวขอจัดเรียงใหม่นะฮะ ขอจัด คิดถึง บอกแล้วคิดถึง โอเค <laughs> คราวนี้กาตามาแล้วเว้ยบุกกลับเว้ย สการิฟ รอบนี้ทำไมงานวะ แม่เล่นเป็นฝ่ายจักรวรรดิกาแล็กติกนี่ถือว่าหาศัตรูได้ง่ายเนาะ พอเล่นเป็นฝ่ายกบฏต่อต้านนี่20 วิยังไม่ได้เลย โอเคครับผมถ้าเกิดได้แล้วผมจะมาใหม่นะ ได้เลยโอ้โหไอหอกเหมือนเดิมเพิ่มเติมอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โห กูพูดยังไงไอหอก มันไม่สุภาพเว้ยมันต้องไอกระบอง หอกไม่สุภาพ มันก็หอกดีกว่า จำไว้กูจะไปตีบ้านเอง จะรอกี่วิกูไม่สน จัดไปอย่างเดียว ส่งออกไปด้วยพี่ อะไรเองอะไรเอง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาละมาละมาละ เดี๋ยวใครสอนใครสอนใครสอนมารยาทวะเนี่ยฮะ โอ้โห พังเลยกูหรือว่ากูจะใช้กองทัพดี ถ้าเกิดผมแพ้ด่านถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้ผมจะใช้กองทัพเลยนะผม กองทัพยังไงก็คือแบบยังไงอ่ะ ก็ชุดเดิมอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันเรียกแล้วมา แป๊บนึงแป๊บนึง อะไรของกูวะเนี่ยโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียประเทศ จงเจริญนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเลยบักไม่ใช่ เดี๋ยวกูไปอยู่ทำไมนี่ โอ้โห ตอนนี้เน็ตเริ่มอันนี้ผม ดูมันสั่งมันเรียกใครมามั้งอะ มึงเห็นใจกบฏก่อตั้งกูบ้าง เดี๋ยวมางี้มางี้เลยมางี้เลยจ้า ทำอะไรทำอะไร ไปไกลเกียงกู มึงเอารถมาสั่งมานี่ โอ้โห โดนยิง ดูหางขนาดหางแม่มันเลเวล7นะเดี๋ยว ระเบิดไม่ทันเว้ย กูเสียเปรียบทางลูกน้องมากเลยอะ แถมเงกยังกระตุกอีก ดูมันทำดูมัน โอ้โห ดูมันทำ นี่ ใครสอนบอกกูที ยิง เฮ้ย มา ยิงฮัลโหลมันก่อน ขวามือก็มี ซ้ายมือก็ได้ ตอนนี้เด็กเริ่ม โอ้โห กูวิ่งเข้าไปลง ส่ง RPG มาเดี๋ยว ขอระเบิด อ๋อ ก็มาแล้ว เดี๋ยว ไม่ทันเว้ย แล้วกูจะสั่ง X-Wing ทำไมอ่ะ เครื่องบินกูมีประสิทธิภาพมาก มันส่งอะไรมา โอ้โห หุ่น PPAP แล้วกูก็มึนอยู่เดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกว่าหุ่น PPAP กำลัง มุ่งหน้ามาทาง โอเค งั้นผมขอ เอาแล้วกูไปกดผิดอีก ไม่เป็นไร แพ้ผม ทำไมช่วงนี้กูแพ้บ่อยวะ เรื่องเน็ตเพิ่งมาดีไงนะเน็ตเพิ่งมาดีอ่ะ ไม่เป็นไร โชคดีมีชัยเว้ยพวก โชคดีว่ะ ไปไกลจริงเลย อยู่ง่ายสั่งลูกน้องมาเต็มเว้ย <laughs> เอางี้แหละไม่วันง่าวันไหน ไหนดู quest เราคืบหน้าเปล่า คืบหน้าอยู่เว้ย เพราะว่าเราทำได้2ไง ว่าใช้ชุดใช้กองกำลังเหมือนเดิมดีกว่า ส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ เนาะ ทวิตเตอร์ไฟแรง โอเคบอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็อะไรวะ เยี่ยม นี่แหละกองทัพบ้านกู จำไว้ กบฏก่อก้าน ทุกอย่างต้องเคลียร์ เฮ้ย โอเคผม ไป สกาลิป สกาลิปอีกแล้ว อีกสักครู่สมรภูมิรบจะถูกเปลี่ยนไปเจดา นะครับ ความหายาก เอาเจอละ เขาคนนั้นคือ โอ้โห ไอ้ง่าฟ้า ไปอยู่สวรรค์ก็ยังดีเลย ไม่ต้องมาบนโลกนี้ก็ได้ ไอ้งี้แม่ ยิงไม่เก่งนะมันก็สั่งลูกน้องมากันหลอด ผมมีโคตร ไม่ชอบอ่ะ <coughs> ไม่ชอบแกชอบใช้เว้ย ว่ะ แปลกเนาะ ไม่แปลก มันแปลก แปลกบ้านะ กูมาละ มันทำอะไรมันอยู่ไหนวะ มันยิงถล่มลูกน้องกูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีกัน โอ้ยเฮ้ยกำลังนี่เห็นไหมศึกสงครามครับผม ระเบิดเรียบร้อยตายห่าหมด ไฟกำลังเผาเผาไม่หมดเผายังไม่พออีก โอ้โหมึงมาดูมันสั่งดูมันทำเห็นไหม ดูมันยิงดูโอ้โหเห็นไหมเห็นไหม ดูมันทำครับผมเห็นไหม เห็นยังเห็นยังเออเห็นแล้วใช่ไหม เชื่อเอ้ย เดเมเดเม พังละบ้านกู ไอ้ก้นตีนใครสอนวะฮะ sniper เหรอ เนะ กูจะตายหาว่า sniper ไงเอ้า โอ้โหใกล้หมดเลยเดี๋ยว แล้วเน็ตเพิ่งมากากเหรอ666โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเน็ตเพิ่งมากากทำไมมันโอ้โหประชดกู เน็ตจ๋าอย่าพึ่งจ้า ก่อนหน้านี้เจ้าเออก็ทำดีกับข้าแล้ว เฮ้ยทำไมมัน เป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้โหทำดีกับข้าแล้วเนี่ยเจ้าอย่าพึ่งดิ ไม่หูกล้องกำหลักเลยเว้ย โอ้โหมันเลยกำลังมันอะเออกำลังมันอะ มันมันอะมันมันอะ กำลังมันอะเออ เสียงเกมยังเดิมยัง ดนตรีเกมถ้าเกิดเน็ตมันเป็นอย่างนี้เว้ยแล้วก็ ถ้าเรายังเร่งต่อเว้ยระบบเกมอ่ะมันจะอันนี้เว้ย มันจะเร่งให้เราเว้ย แต่ปัญหาคือ ทำไมมันโหลดงานกว่าเดิมวะ ปัญหาเน็ตนั่นไงยังเร่งต่ออยู่มันไม่เชื่อลองดูผมผ่านครับผมไม่ระเบิดแน่นอน โอ้โหจุดเดียว <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าดีนะแต่มันทำไมมันเป็นก่อนนะหรือว่าช่วงมืดๆค่ำๆมัน เกมมันโกงวะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหแม่ง เห็นไหมลูกน้องอ่ะผมสั่งมาเดี๋ยวแต่ปัญหาคือมึง <laughs> แต่มันเร่งเอาซะเดี๋ยว เอาซะหางเอาซะป้อม อย่าให้พี่ได้เครียดนะน้อง ไม่เป็นไร ขอเน็ตแรงๆอะจ้ะ ใครมาเล่นเน็ตกูวะ ฮะใครแอบเล่นเน็ตวะเนี่ย หลังจากคุณดาร์กได้ต่อหลอดไฟเสร็จแล้วเน็ตแม่งก็ช้ากว่าเดิม เฮ้ย โอเค ถ้าเกิดจบด่านนี้เสร็จแล้วก็ขอจบคลิปนะฮะ แม่เพิ่งมาเป็นอะไรอะไรยังไงยังไงเพิ่งมาเป็นอะไรยังไงตอนนี้ ผมแพ้ครับผม บอกได้คำเดียว มาอย่างเท่อะเอ้า ยิ่งไปใหญ่เลยนะเนี่ย มึงหลุดไปซ้ำไป ไม่ได้ไม่ได้ มันยังไม่จบเลยผมว่าขอจบด่านนี้ไม่ใช่ไหม เอองั้นขอเล่นด่านหน้า ก็คือด่านต่อไปนี่แหละ หากผมเข้าเล่นอีกครั้งถ้ามันดูอีกครั้งก็ ขอจบเลยนะขอจบลงเลย นะฮะ ตรงนี้ก็ เฉยๆ เฮ้ย กับตันแคสเซียน แอนเดอร์แอนดอร์ เอ้ยกูอ่านไงแอนเดอร์วะ เอ้ยมันคลิปก่อนๆที่ผมอ่านแอนเดอร์ไม่ใช่เหรอ เออเว้ย ใครสอนกูอ่าน เออผมว่าเน็ตน่าจะช้าจริงๆนะฮะตอนนี้ก็ไม่รู้สาเหตุอีกแล้ว เพราะว่าตอนแรกอะตอนนี้ผมกดแล้วนะกดแล้ว โอเคกดแป๊บเดียวมันจะได้ใช่ไหมเอออย่างนี้ไม่ได้เว้ย โอเค ปัญหาเน็ตนั่นไงมันยังมีอยู่ คลิปผมสำหรับนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ย